ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ อยู่ใกล้ห้างโรบินสันนะ จังหวัดบุรีรัมย์เบอร์โทรพี่ต่ายเนี่ย ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราไปดูรถทำเงินอีกหนึ่งรุ่นกันนะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนที่จะส่งมอบกัน เชิญครับ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ เกรด S นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาเอลบรูทนะ เทาใหม่แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการปรับ Minor Change ของปี สองพันยี่สิบห้า แล้วหน้าตานะครับ ก็ดูมีความโฉบเฉี่ยวและสวยงามนะครับ ตามแบบฉบับของปี สองพันยี่สิบสี่ เลย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวไฟหน้า multi-reflector หรือว่ากระจังหน้าสีดำเงานะครับ ตัดกับเขี้ยวที่เป็นสีเงินนั่นเอง แผงตะแกรงรังผึ้งใหม่นะครับ ออกแบบให้มีการระบายความร้อนให้กับเจ้าตัวเครื่องยนต์ แล้วก็หม้อน้ำหรืออินเตอร์คูลเลอร์ได้ดียิ่งขึ้น ไฟตัดหมอกนะครับ ยังคงไม่มีมาให้ ไม่เป็นไรติดตั้งเพิ่มก็ได้นะครับ ก็ประดับยนต์ก็อยู่ประมาณ สี่พัน ไหม สามพันห้าร้อย สี่พัน ประมาณนี้ ศูนย์ก็อยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย เอาเปลี่ยนการการเปิดด้วยก้านสวิตช์นะ การสวิตช์ไฟเลี้ยวอ่ะเออที่มันสามารถเปิดไฟตัดหมอกได้นะครับ ตัวนั้นก็จะเพิ่มประมาณ แปดพันห้าร้อย แล้วแต่นะ <laughs> แล้วแต่ใครชอบนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยที่มีมาให้เนี่ยเขามีเจ้าตัวระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ พร้อมกับเจ้าตัวระบบที่ช่วยเสริมแรงดันน้ำมันเบรกนะครับ ไม่ต้องกดเบรกแรงๆ รถก็หยุดแล้ว ข้อดีก็คือเผื่อในกรณีอย่างเป็นเกาและเจ็บเท้าเหมือนของพี่ต่ายเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ไม่ต้องเหยียบเบรกแรงๆนะเขามีระบบช่วยเสริมแรงดันน้ำมันเบรกให้ ตัวล้อกระทะตัวนี้นะครับ เป็นล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้ว เป็นกระทะบรรทุกนั่นเอง โดยยางที่ให้มาจากโรงงานเป็นเจ้าตัวยางบริสโตนนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูใกล้ๆ นี่ตัวนี้นะครับ แบบนี้กระทะเหล็กนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะ ยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นั่นเอง แล้วก็กันสะเทือนเดิมๆของเขาเนี่ยนะครับ โอ้โห เป็นคอยสปริงครับ เป็นอิสระปีกนก สองชั้น พร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนะครับ ตัวนี้ เมียก็ขยันส่งสติกเกอร์มาเหลือเกิน ส่งข้อความมาแต่เช้า เราก็จะรีวิวนะครับ เมียก็ส่งข้อความมา มันก็เด้งที่หน้าจอ ตึ้งตั้ง ตึ้งตั้ง ติดฟิล์มนะครับ เราติดฟิล์มให้ลูกค้าด้านหน้าติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านข้างติด เจ็ดสิบ เป็นฟิล์มของคาร์ดินอลนะ อันนี้มีการรับประกันสูงสุดถึง ห้า ปีกันเลยทีเดียว เลือกได้นะครับว่าจะเอาฟิล์ม สี่สิบ หรือว่า หกสิบ นะครับ ตัวมือจับประตูตัวนี้นะครับ จะเป็นมือจับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวกระบะของเขาเนี่ยด้านบนนะครับ จะมีเจ้าตัวกาดกันกระแทกนะครับ ไม่ให้ตัว สินค้าเนี่ยโดนกระจกโดยตรงนะครับ หรือไว้สำหรับมัดก็ได้ ส่วนขอบกระบะก็จะมีตัวตะขอนะครับ ไว้สำหรับรัดสินค้ามากถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตัวเบรกนะ เดี๋ยวพี่ต่ายบอกนิดหนึ่งนะครับ ตัวเบรกเนี่ยก็จะเป็น ดรัมเบรกนะครับด้านหลัง ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกนะครับ ข้อดีของตัว ดรัมเบรกก็คือเวลาเราบรรทุกเยอะๆเนี่ยพลังเบรกเขาเยอะมากนะครับ มันจึงทำให้การหยุดรถเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง เชสซีมีขนาดที่ใหญ่นะครับ รองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดี แล้วก็ถ้าใครอยากไปเสริมช่วงล่างเพิ่มก็ได้นะ กระทะเดิมไม่เอานะครับ เอาเป็นกระทะบรรทุกหรือไอ้นี่ก็เป็นกระทะบรรทุกอยู่แล้วแหละ แต่ เอาเป็นไซส์ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ หรือเป็นแม็กบรรทุกก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นช่วงล่างเดิมๆของเขานะ เจ้าตัว Spark นะครับ หลายคนสงสัยว่าแหนบเดิมเขามีกี่แผ่นนะครับ มีทั้งหมด หก แผ่นนะที่พี่ต่ายจำไม่ผิด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แผ่นนะครับ เดิมๆนะ วางไว้ใต้เพลานะครับ อันนี้ช่วงล่างเดิมเลย ยางอะไรก็เดิมนะครับ ไม่มีกันชนท้ายมาให้ มีสัญลักษณ์ สามจุดศูนย์ Max Force มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ กระบะไลเนอร์พร้อมบรรทุกเลย เดี๋ยวไปดูภายในแล้วก็ห้องโดยสารกันไป <laughs> ไปดูภายในห้องโดยสารแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องกัน ภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ เกรด S นะครับ ตัวนี้ ออกมาในโทนสีดำทั้งหมด แล้วก็ลักษณะการออกแบบของเขานะครับ ออกแบบให้มีความเขาเรียกว่ามีความหรูหราภายในตัว เป็นโทนสีดำไอ้สปอร์ตภายในตัวนะครับ เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยไปดูกันนะครับทำไมถึงดูแลรักษาง่าย อันดับแรกประตูเนี่ยออกแบบให้มีขนาดที่กว้างเปิดขึ้นลงได้สะดวกนั่นเอง มีบุนุ่มมาให้นะครับ พักแขนแล้วก็ไม่เจ็บแขนแน่นอน เป็นบุนุ่มด้วยผ้าเกรดพรีเมียม สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าแผงประตูนะครับ เน้นเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลย กระจกมองข้างตัวนี้เขาพับ ไม่ใช่เขาพับ เขาปรับด้วยไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่วางแก้วน้ำให้ วางขวดน้ำก็ได้นะครับ อยู่ด้านข้างประตูทั้งสองฝั่งเลย ลำโพงมีมาให้สองตัวนะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ย จะเป็นพวงมาลัยยูริเทนนะครับสำหรับเจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ เป็นพวงมาลัยสามก้าน ไม่มี multifunction มาให้นะครับ หน้าจอมีมาให้ก็จริง แล้วก็หน้าจอจะเป็นตัวหน้าจอมาตรฐานนั่นเอง กุญแจเป็นกุญแจใครที่เอ่อข้อดีของออกตัว S นะครับของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย คือมีกุญแจรีโมทมาให้แล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม แต่ก่อนก็มี สามพัน สามพันห้าร้อย สองพัน ก็แล้วแต่เกรดแล้วแต่หาเนาะ แต่ว่าตอนนี้มีมาจากโรงงานแล้วนะครับ บริเวณคอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ให้ความเขาเรียกว่าให้ความสปอร์ตลงตัว แล้วก็ ทำความสะอาดง่ายนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ คือตัวหน้าจอปัจจุบันเราจะใช้ แปด นิ้วกับเก้า นิ้วนะครับ ต่อให้คุณใช้รุ่นท็อปสุดก็ เก้า นิ้ว แต่อันนี้คือ แปด นิ้วกล้องมองหลังไม่มีให้ แต่ว่าข้อดีก็คืออ่ามันเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้แค่นั้นเองถึงได้มีกล้องมองหลังมาให้ นี่เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูหน้าจอเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ โอ้ภาษาเลือกได้ด้วย คุณจะเอาภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับ นี่ ก็เล่นหน้าจอได้แบบนี้ นะครับ บอกมุมเอียง อ่ามุมเอียงด้านหน้าด้านท้ายด้านข้างบอกได้หมดเลย ภาษาตีคูณสี่เขาเรียกมุมไต่มุมจากอะไรของเขานะครับ แล้วก็ตัวแอร์นะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันการใช้งานก็คือ อากาศภายนอกภายในนะครับ มีสามารถปรับได้ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตชี้จะเป็นตัว ปรับทิศทางของลมแอร์นะครับ เกียร์จะเป็นไม่ว่าจะเป็น สองจุดสอง หรือว่า สามจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะมี หก เกียร์นะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเองเนี่ยก็จะเป็นวัสดุนะครับ จะเป็นวัสดุคล้ายหนังนะครับ เราก็จะเรียกพวกเบาะ พี วี ซี นี่จะเป็นแบบนี้ สวยงามทำความสะอาดง่ายนะครับ อันนี้เขาคุมเบาะไว้ก่อน เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ เขาเรียกว่า สามจุดศูนย์ Max Force นะครับ มาพร้อมกับเจ้าตัว มอเตอร์ที่ควบคุมครีบของเทอร์โบด้วยไฟฟ้านี่ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ นะครับ แล้วก็ให้แรงม้าสูงสุดดู หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเองโหเรียกได้ว่าน่าใช้มากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ อ่ะ ก็ขอให้ร้อนแต่เช้า ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยเฮงเฮงไม่เจ็บไม่จนนะครับ เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ